ครับจะให้ดูไฟฉายที่จุดไฟได้นะครับร้อนแรงขนาดไหนที่จุดไฟได้นะครับ ไฟฉายสามตา นะครับ นี่กระดาษลังนะครับกระดาษลัง นะครับ เนี่ยนะอันนี้ลองมารูหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวอันนี้ลองให้ดูใหม่ นะเปิด โหมดธรรมดาก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดโหมดเทอร์โบปั๊บนะครับ ปึ๊บจิ้มเข้าไปนะครับนี่ควันขึ้นแล้วนะครับจิ้มปุ๊บควันขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวรอตอนนี้ไหม้แล้วนะครับติดแล้วติดไฟแล้ว ติดไฟแล้วครับ นะครับปิดไฟฉาย มาดูครับไฟติดกระดาษแล้วแป๊บเดียวเนาะ ถ้าทิ้งไว้นานมันก็จะ มันก็ติดเยอะขึ้นนะครับอันนี้ก็ติดไฟอยู่ ตาตอนนี้ผม <laughs> ตาผมมองไม่ค่อยชัดแล้วนะ เพราะแสงมันแรงมากนะครับประมาณ 15,000 ลูเมนตอนนี้ควันยังขึ้นอยู่นะครับเนี่ย ควันยังขึ้นอยู่ เนี่ยมันติดเป็นแบบ นี่ครับผมเป่าให้ดูเนาะ มันติดเหมือนยากันยุงครับ เนี่ยไฟยังแดงอยู่นะ เนี่ยควันก็ยังขึ้นอยู่ครับ ในกระดาษหนาๆนะครับเนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดนะ